อันนี้ก็เดี๋ยว ตัดทางไปตรงที่ สายน้ำมันจบกันเป็นน้ำตกใหญ่ หนองเทือม อาจจะติดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาสำรวจใหม่
มันทางมาโหลดไม่โหลดถามพวกผู้เขาอยู่แล้ว นี่กำลังสิลงน้ำตกอยู่ กันเว่าแล้วบ่ต้องมา
เพิ่นบูปลาเขาเขาขนาด
อืม
เพิ่นบูปลาเขาเขาขนาด
อืม หมูป่าบ่
บ่พวกไปก่อนนะเพิ่นเหยียบเขาเขาขนาด
อ๋อ นี่เราก็เหยียบอยู่ได้นี่ เขาจะว่าเอาซะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นไม่บอกทางเลยนี่ เหยียบข้าวเพิ่น โอเค <laughs> หลงไปหลงมาครับช่วงนี้ เดี๋ยวจะตัดลงลำห้วยข้างล่าง ผ่านไร่ข้าว โอ้ น้ำลึกอยู่นะนี่ เอ๊ะแล้วตรงไหนที่มันเป็นลานโล่งๆอ่ะ อ๋อ ที่แกยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ
รถเกี่ยวที่เท่า
ครับ ลื่นอยู่ป่ะเนาะ
ไปได้อยู่บ่
ได้อยู่ ถ้ามันไม่ลื่น โอเคไป โอ้โหลื่นเลย เออ ฮะ
คุณพี่ มาเลยก็ ฮะ มันเลย มันต้องถามอะไรกูเด้อ
อ๋อตรงนั้นมันลื่นนะน่ะ เออนำทางผมหน่อยก็ได้โอเค แต๊ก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  ไป อ๋อโอเคโอเค ข้ามน้ำมานะครับ อันนี้ก็คือลำห้วยเซกะตามนะ ก็เป็นในส่วนของลำห้วยที่ ไหลมาจากบ้านหนองเทือมนั่นแหละครับเขาเรียกลำห้วยเซกะตาม ไหลไปมาจบกับห้วยตวดห้วยตวดน่ะอยู่ข้างหน้าเห็นแวบๆ เดี๋ยวผมไปแนวหน้าผาแป๊บหนึ่งลองหาทางดูก็ได้ น้ำตกสองสายไหลมาบรรจบกัน อันนี้ลำห้วยเซกะตาม นั้นลำห้วยตวด ก็จะเป็นแม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันนะแม่น้ำตกอีกสายอยู่นี่ ชาวบ้านเรียกว่าปึงตูด แปลว่าจุดบรรจบของแม่น้ำสองสายอันนี้ตามที่จับใจความนะ อันนี้ก็จะเป็น ตาดสุดท้ายของหนองเทือมละ แล้วก็จะไปบรรจบกับอีกน้ำตกอีกเส้นหนึ่งไหลไปเป็นเซกะตามนะครับ อันนี้ลำห้วยเซกาตามไหลไปบรรจบกับ ห้วยตวด จากชั้นสุดท้ายนะของหนองเทือมนะครับ สายน้ำก็จะไหลมา ตัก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  บรรจบอีกน้ำตกสองเส้น อ๋อ ตกสูงอยู่นะ สายน้ำ ของเซกาตามที่ผ่านบ้านหนองเทือมนะครับ ก็จะไหลมาบรรจบกับ ลำห้วยตวด ลำห้วยตวดตรงนี้ก็จะมีน้ำตกอยู่สองเส้นครับ แล้วก็ไหลเป็นเซกาตาม ผ่านเขื่อนแล้วก็ไปตกเป็นน้ำตกเซกาตามด้านนอกอีกทีหนึ่ง อันนี้จะเป็นน้ำตกจากลำห้วยตวดนะครับ เป็นน้ำตกสองเส้นเลย ไหลแยกกัน อันนี้ก็จะเป็น น้ำตกจากสายลำห้วยตวดนะครับ มีสองเส้น อันนี้เส้นแรก อันนี้เส้นที่สอง ส่วนสายน้ำ ขวามือก็ไหลมาจาก บ้านหนองเทือม น้ำตกหนองเทือมเรียกลำห้วยเซกาตามนะฮะไหลมาบรรจบกัน